สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับพี่นัทต้องบอกว่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ไม่วันนี้เรามาแต่เช้าเนี่ยเรามาทำอะไรป๋า
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของ2ล้านทริปก็จะไป3วัดเกจิดังเก่าอีก2วัดสำหรับกราบไหว้บูชาขอพร
นี่
เป็น5ที่ 5วัดไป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 พี่นัทไป
ห้าวัด เขารออยู่
ไปไปเร็ว ในนี้มีโบสถ์หลวงพ่อวัดโกกรากอยู่เขาเรียกหลวงพ่อปู่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อปู่เนี่ยอยู่วัดที่แบบ
ครับ
ปรักหักพังวัดเก่าแล้วเขาก็ย้ายพระพุทธรูปมามี2องค์เนื้อสำริดกับเนื้อศิลาแรงมีมรสุมเนี่ยชายทะเล
ครับ อืม
เขาก็เอาเรือมาแอบหลบพายุ
อืม
ทีนี้จะยกหลวงปู่ลงไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงชาวบ้านที่เห็นเขาก็เลยจุดธูปอาราธนาว่าถ้าหลวงปู่ท่านอยากจะอยู่ที่นี่เนี่ยก็ขอให้ยก
เออ
ได้
อ๋อ
ก็ยกได้ก็
เหรอ
จำที่นี่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดที่2ในทริปนี้นะครับ2ล้านทริป อยู่ที่วัดเกตุมดีครับตามที่ประวัติที่ป๋าอ๊อดเนี่ยเล่าให้ฟัง ว่าให้มาไหว้ตรงนี้ครับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สามารถขอพรได้หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับแล้วก็คนที่นี่เชื่อว่าพอขอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงทุกคน
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ2ล้านทริปทริปแรกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปทักทายเพื่อนๆเรานิดนึงดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงกล้องตามกล้อง
ครับ จ้ะ ไม่มีปัญหา
ชื่อเอิร์ธนะครับ ก็ ฟัง The Shock มาก็จะ 20 ปีแล้วเพิ่งจะมีครั้งแรกที่มาร่วมกิจกรรม
ชื่อพี่อ้อยค่ะ ไม่เคยได้ฟังสดฟังแต่ฟังแห้ง เพราะว่าตอนเช้าต้องทำงานแต่เช้า สนุกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ขอบคุณพี่ป๋องนะคะ ที่ให้สปอนเซอร์นะคะ ขับรถดี อาหารอร่อย ได้ความรู้
นี่
นางเอกเลย
ขออีกนะคะ
เชอรี่ค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะดีใจที่แบบได้ไปวัดที่เราไม่เคยไปแล้วเราอยากไปในหลายวัดที่เราไปเนี่ย
อืม
เรามีวัดอยากจะไปมานานแล้ว แต่ไม่ได้ไปสักที ไม่ใช่ได้แค่ได้บุญอ่ะ มันได้มิตรภาพได้เพื่อนแบบรู้จักกับพี่ๆหลาย ๆ คน แล้วทำให้เราแบบสุขใจด้วย แล้วก็ได้บุญด้วยในทริปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รัก The Shock อยากไป ทำบุญอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แบบไม่มีโอกาส
อืม
กิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องขอบคุณกับร้าน The Shock ด้วย
ใช่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้วก็พี่ป๋อง
นะฮะที่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวในรายการได้
นะครับ ครับ
นะครับในหน้าแฟนเพจของ The Shock 13 ก็ได้นะครับแล้วก็ทางมีเดียอื่นๆอีกมากมาย
ครับผม จ้ะ
อ่ะลา
love love นะจ๊ะ
love love จุ๊บๆนะครับลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเย้